สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวของแอดเจนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ แอดเจคำนวณได้เลข 2 2 ก็เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก 352 สำหรับงวดใหม่นี้แอดเจคำนวณได้เลข 2 นะครับ ก็มาลุ้นกันทุกท่าน 2 จะมาอีกไหม แนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียว ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดเจนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นรสนด้านบนครับ เลขเด่นแบบ 2 ตัว สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกัน สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 7 กับ 9 นะครับ 7 กับ 9 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นรสน3สูตรนะครับ 3 สูตรของแอดเจคำนวณได้ตัวเลขตัวเดียวกันเลยทุกท่านทั้ง 3 สูตร ก็คือ 2 3 4 นะครับ 2 3 4 มาต่อกันที่ข้อมูลด้านล่างนะครับ 2 สูตรของอาจารย์มัดรวมกัน หลัก 10 ล่างคำนวณได้ 2 4 7 8 0 แล้วก็หลักหน่วยล่างได้ 5 6 7 8 2 มัดกันได้ข้อมูลชุด 2 ตัวด้านล่างตามที่เห็น ใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่าน พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น ด้านบนด้านล่างเลขเด่นแบบ 2 ตัวของแอดพิชัย งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 2 กับ 3 ก็มา 2 ตัวเลยนะครับหวยออก 352 20ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ อยู่ด้านล่างนะครับคำนวณได้เลขเด่นตัวเดิมทุกท่านก็คือ 2 กับ 3 นะครับ แนวทางเด่น 2 ตัวเหนือใต้ของแอดพิชัย มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวของแอดสตางค์สูตรนี้ของแอดสตางค์งวดก่อน ผมไม่ได้ลงให้นะครับแอดสตางค์คำนวณได้เลข 5 5 ก็เข้าหลัก 10 นะครับหวยออก 352สำหรับงวดใหม่ สูตรนี้แอดสตางค์คำนวณได้เลข 1 ทุกท่าน มาลุ้นกันครับ 1 จะมาไหมแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้นะครับ รูปแบบนี้ของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนนะครับ ฝั่งทางขวามือ ตัวเลขของแอดชนะพลที่มาก็เห็นจะเป็นเลข2นะครับ ทุกท่าน2นี่เข้าทั้งด้านบนด้านล่างนะครับหวยออก 352 20สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางซ้าย 16 มิถุนาคมนะครับ 2568 แอดชนะพลคำนวณได้ 05 48 แล้วก็ 92 ถูกทัน 05 48 แล้วก็ 92 เด่นเหนือใต้รูปแบบนี้นะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนสนสูตรใหม่นะครับ เลขเด่น 3 ตัวของอัชวโรจน์สูตรใหม่สูตรนี้ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดคำนวณได้ 4 5 6 ทุกท่าน 4 5 6 แนวทางเด่นบนสนนะครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของอัชวโรจน์นะครับวันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างตัวเดียวสูตรใหม่ครับสำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 8 นะครับ ได้เลข 8 แนวทางเด่นล่างตัวเดียวส่วนใบนี้จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวด้านบนนะครับ 2 ตัวด้านบนแอดชวโรจน์คำนวณได้ทั้งหมด 6 ชุดทุกท่านมี 06 08 09 01 18 แล้วก็ 48 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่าง เลขเด่น 2 ตัวของแอดสอสนามบินน้ำ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้2กับ0ก็มาทั้ง2ตัวเลยนะครับหวยออก20สำหรับงวดใหม่นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้2กับ5ทุกท่าน2กับ5มาต่อกันที่แนวทางของแอดดั่งเม็ดทราย เป็นสูตรคำนวณ10ล่างแล้วก็หน่วยล่างนะครับ หลัก10แอดดั่งเม็ดทรายคำนวณได้0268นะครับ แล้วก็หลักหน่วยได้56789ใครชอบก็ลองจับมัดรวมกันดูนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ทองเปลวนะครับ เป็นข้อมูล2ตัวด้านล่างนะครับ ตัดจากแต้มเด่นก็คือแต้ม9นะครับ แต้มเด่นของอาจารย์ แนวทางที่อาจารย์ทำได้ก็จะมี 90 18 72 36 แล้วก็ 54 นะครับ เด่นไปที่แต้ม 9 ทุกท่าน 90 18 72 36 แล้วก็ 54มาต่อกันที่ชุด 2 ตัวชุดเดียวนะครับ ของแอดประชา อาจารย์คำนวณได้ 57 ชุดเดียวทุกท่าน ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์นี่เก่งได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านบนหรือว่าด้านล่าง 16 มิถุนายน 2568 นะครับ มาต่อกันที่ชุด 2 ตัวด้านล่างของแอดมังกรเมลัย อาจารย์คำนวณได้ 3 ชุดมี 58 50 แล้วก็ 80 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลด้านบนนะครับ ชุดแรกของอาจารย์คำนวณได้ 609 2 ตัวก็คือ 09 ต่อมาก็ 806 2 ตัว 06 อีกชุดนะครับ 960 2 ตัวก็คือ 60 ชุดที่อาจารย์ติดดาวมาให้ 2 ชุดนะครับ ได้แก่ 609 09 806 แล้วก็ 06 ทุกท่านแนวทางของแอดมังกรเมลัยนะครับ 16 เดือน 6 ปี 2568 ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านบนของอเต๋านะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอเต๋าคำนวณได้เลข 3 3 ไปเข้าหลักร้อยนะครับสำหรับชุด 3 ตัวของอเต๋านี่หลุดนะครับทุกท่าน หลุดไปตัวเดียวนะครับ ก็มีใกล้เคียงอยู่ 2-3 ชุด ได้เรียงดูได้นะครับตามที่เห็นสำหรับงวดใหม่นะครับ ก็คือใบฝั่งทางขวามือ 16 เดือน 6 ปี 68 เด่นบนตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้ 0 2ตัวก็จะมี 40 50 60 นะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวได้ 640 540 650 360 แล้วก็ 234 ชุดที่ติดดาวก็คือ 540 กับ 650 นะครับ อีกชุด 234 ทุกชั้น ข้อมูลบนของอเต๋านะครับ มาต่อกันที่แนวทางของทิดท่าตะโก งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 8 กับ 5 มีเลข 5 นะครับที่เข้าหลัก 10 บน ส่วนชุด 2 ตัวของอาจารย์ไม่มี 52 นะครับ มี 53 ทุกท่าน 53 นี่ก็เข้าคู่สลับนะครับสำหรับงวดใหม่ครับ 16 มิถุนา68 ตัวเด่นของอาจารย์ได้เลขตัวเดิมนะครับ ก็คือ 8 กับ 5 ทุกท่าน 8 กับ 5 แล้วก็ชุด 2 ตัวได้ชุดเดิมเลยนะครับ 80 81 83 89 50 53 56 แล้วก็ 59 ครับ วันที่เป็นวันที่ใหม่นะครับ 16 มิถุนายน 68 ต่อมาก็จะเป็นชุดรูปแบบนี้ของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายหลุดไปนะครับทุกท่านสำหรับงวดใหม่ก็เป็นเลขชุดเดียวกันนะครับคุณผู้ชม แต่วันที่เป็นวันที่ 16 เดือน 6 ปี 68 ตรงนี้ แนวทางของทิดท่าตะโกนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ